นี่เป็นสิทธิประโยชน์ที่น่าสนใจแล้วก็ฟรีด้วยค่ะ การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยวิธี HPV DNA Test ทุกท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่แอปกระเป๋าตังนะคะ ในส่วนของกระเป๋าสุขภาพ แล้วก็กดที่สิทธิประโยชน์ค่ะ เมื่อถึงหน้าสิทธิประโยชน์ที่คุณได้รับฟรีให้เลื่อนลงมานะคะ จนเห็นตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ และตรวจคัดกรองมะเร็งสตรี จากนั้นก็ให้เข้าไปกดเช็คสิทธิ์นะคะ ว่าเรามีสิทธิ์หรือเปล่า ถ้าเรามีสิทธิ์ ก็สามารถเข้าไปกดดูหน่วยงานที่ให้บริการ เพื่อขอรับสิทธิ์ได้ โดยเราสามารถเข้าไปเลือกหน่วยงานที่ให้บริการกำหนดวันเวลาที่เราสะดวกเข้ารับการตรวจได้ โดยไม่ต้องไปรอคิวค่ะ หมดนะคะ ในแอปยังมีเรื่องของมะเร็งลำไส้ที่เราสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วย ขั้นตอนเดียวกันกับการเช็คมะเร็งปากมดลูกเลยค่ะสำหรับในวันนี้เนื่องจากเป็นวันต่อต้านโรคมะเร็งแห่งชาติ จัดโดยสถาบันมะเร็ง โดยสถาบันมะเร็งได้มาเปิดให้บริการที่ MRT ลาดพร้าวในวันที่ 9 และ 10 ธันวาคมนี้ ถ้าท่านใดไม่สะดวกในการขอรับบริการจากแอปกระเป๋าตังก็สามารถมารับการตรวจที่นี่ได้ค่ะ มีการจัดงานในวันพรุ่งนี้อีก1วันนะคะ ให้ไปที่งานทำการลงทะเบียนรับบัตรคิว แล้วก็รอรับชุดตรวจด้วยตัวเอง เพื่อทำการตรวจที่ห้องน้ำและส่งผลตรวจให้กับเจ้าหน้าที่ โดยเจ้าหน้าที่จะมีการสาธิตวิธีการตรวจดังนี้ค่ะ
กับชุดน้ำยา เวลาที่เดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วรบกวนให้ล้างมือล้างไม้ให้สะอาด แล้วเวลาเก็บอะค่ะนั่งอยู่ในท่าที่สบาย แต่เวลาเก็บนะคะ ถ้าปวดฉี่ให้เก็บก่อนแล้วค่อยฉี่ อย่าฉี่แล้วเก็บ เดี๋ยวจะมีทำให้ผลการตรวจคลาดเคลื่อนได้ค่ะ เสร็จแล้วพอเรานั่งในท่าที่สบายก็ฉีกซอง เอาไม้ออกมาจากซองนะคะ แล้วก็เอาไม้เนี้ยค่ะ เข้าไปในช่องคลอดของเรา วิธีการจับไม้อาจจะจับที่สีดำก็ได้ นี้คือความลึกเนี่ยเรายังสามารถมองเห็นที่จับเราได้อยู่ ไม่ต้องแบบลึกสุดใจอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะคะ พอใส่ไปปุ๊บเราก็หมุนไม้ไปในทางเดียวกัน จะหมุนไปทางไหนก็ได้ แต่ให้หมุนไปทางเดียวกัน แล้วนับ1ถึง3 4ค่ะพอนับ1ถึง3 4เสร็จแล้วก็ดึงไม้ออกมาจากช่องคลอดเรา แล้วให้ถือไม้อย่างนี้นะคะ ห้ามวางไม้แล้วก็หยิบเอามืออีกข้างหนึ่งหยิบขวดน้ำยามา แล้วก็เปิดแบบนี้ เปิดแบบนี้ เปิดโดยใช้แบบโดยที่เรายังถือไม้อยู่ แล้วก็เอาไม้เนี้ยค่ะ ใส่ลงไปในหลอดของเราเลยพอใส่ไปปุ๊บไอ้ขีดสีดำเนี้ยค่ะ มันจะเป็นตัวที่เราหักไม้ได้เลยหักไม้ทิ้ง พอเราหักไม้ข้างบนทิ้ง ไอ้ตัวอย่างเนี่ยมันก็จะโฮอยู่ในไม้แบบไอ้อยู่ในหลอดแบบนี้ปักอยู่แล้วเราก็เอาฝาเนี่ยค่ะปิดได้เลย ปิดอย่างนี้ปุ๊บก็เสร็จ เสร็จแล้วอ่ะให้เอาสติกเกอร์ที่มีอยู่2อันเนี้ยค่ะ อันแรกติดที่หัวด้านบนแบบนี้ ติดที่หัวหลอดด้านบนแบบนี้ค่ะในแนวตั้งนะคะ ในแนวตั้ง แล้วส่วนอีกอันนึงให้ติดที่หน้าซองแบบนี้ค่ะ อีกอันนึงติดที่หน้าซองแบบนี้ แล้วเอาหัวเอามาสูงที่ด้านหน้า พร้อมกับโหลด QR code ในการฟังผลไปได้เลยค่ะ เท่านี้ก็จะเสร็จแล้ว
เราไปทำตามขั้นตอนการตรวจที่เจ้าหน้าที่สาธิตเมื่อสักครู่ดีกว่า การเก็บผลตรวจต้องทำก่อนปัสสาวะ เนื่องจากปัสสาวะมีแอมโมเนียจะทำให้มีผลต่อน้ำยา เสร็จแล้ว รอส่งผลตรวจหน้าห้องน้ำ เรียบร้อยแล้วค่ะ กลับบ้านได้ แล้วก็รอรับผลตรวจ โดยทางสถาบันมะเร็งจะแจ้งผลผ่านทางเว็บไซต์ ซึ่งต้องรอฟังผลประมาณ 15 วัน ให้สแกน QR code เข้าไปแล้วก็เข้าไปตรวจสอบผลการตรวจของเราได้ค่ะ เจ้าหน้าที่แจ้งว่า จะมีการให้บัตรคิวกับผู้เข้ามารับบริการประมาณวันละ 500 คิว พรุ่งนี้ถ้าท่านใดสะดวกก็มาเข้ารับบริการได้นะคะ งานเริ่มประมาณ 8:30 นจนถึง 5:30 นค่ะ วิธีการตรวจวิธีนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการไปพบแพทย์ ผลตรวจสามารถใช้ได้ถึง 5 ปีเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ขอขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ